อื้อหือ ปวก เห็ดปวกน้อย ดูนี่ โอ้โห ปุ่มปุ่มปุ่มเลย โอ้ นี่อีก เยอะนี่หว่า แต่ว่าดอกมันเล็ก ดอกน้อยนะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ ฮะ นู่นเนี่ยเห็นไหมนะ นะ หัวใหญ่อยู่นะ
เห็ดมันแอบอยู่ในหญ้าครับผม ต้องแหวกดูให้ดีก่อน เดี๋ยวหลง ไหนๆ เราเจอแล้วก็ขุดเลย ยังไงก็ไปต้มได้ โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่น้อย
เหรอ อุ้ย แต่โคนใหญ่ว่ะ เห็นไหม ว่าดอกมันเล็กไม่เล็ก <laughs> โคนใหญ่อะ แหวกไว้หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นยวงเลยดู อื้อหือ หัวเล็กนะแต่โคนใหญ่ เข้าท่าดีนะ
ทีแรกผมว่าดอกมันเล็กนะครับ พอขุดมาจริงๆ โอ้โห หัวมันเล็กนะครับ แต่ว่าโคนอะมันใหญ่ อื้อหือ
เข้าท่าดีเหมือนกันนะ หัก ไล่เป็นหน้าไปเดี๋ยวหลง โอ้ โอ้
ดูสิครับ ตรงนี้เป็นยวงเลย เป็นกระบิ
ดูดอก ดอกสวยนะเนี่ย กระดุยกุยขึ้นมาเลยอะ โอ้ กวาดไม่หมดนะเนี่ย เกลื่อนเลย
นี่นะครับ ตรงนี้มองไม่เห็นหัวเลยนะครับ พองัดขึ้นมานะครับ โอ้โห เป็นพรวน
โอ้โห
ตรงนี้นะครับ หัวยังไม่เห็นเลยครับ แคะขึ้นมานี่ เห็นไหมครับ เห็นว่าดอกเล็ก แคะขึ้นมา โคนใหญ่นะครับ ทีแรกมองว่าน้อย แคะไปแคะไม่น้อยนะครับ เป็นกองเหมือนกัน โอ้โห ดูนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นโลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เยี่ยมสิครับ